จริงอ่ะ เฮ้ยมันแบบ มันบทหนังบทละครน่ะมึงจะให้เขาบอกเออลุกขึ้นมาเต้นหน่อยลุกขึ้นมาช่วยโพสหน่อยนะเออลุกขึ้นมาทำนู่นทำนี้ ไม่มีไม่มี พี่อาย ทำไมถึงพี่ขี้เขินพี่เขิน
พี่หนุ่มเขินหนู
มันก็เขินทุกคนน่ะผู้ชายทุกคนมันยืนอยู่หน้าทุกคนก็ต้องเขินน่ะ เป็นผู้หญิงที่สวยมากๆอ่ะ
พี่หนุ่มเวลาชมต้องมองหน้าหรือเปล่าคะ แต่ยังไงหนูก็ชอบพี่หนุ่มนะ
อุ้ย พี่นี่พองโตมากเลยเนี่ย ลืมไปเลยอ่ะ